SCP-179 ตัวประหลาดแห่งห้วงจักรวาล คลาส Thaumiel มาตรการกักกันพิเศษ SCP-179 นั้นอยู่นอกเหนือการเข้าถึงข้อมูลสำคัญที่น่าสนใจ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นที่รู้จักในปัจจุบันว่าเป็นคลาส Thaumiel รวมถึงองค์กร SCP ก็ไม่อาจที่จะเข้าถึงได้มากเท่าที่ควร อีกทั้งความพยายามในการกักกันทั้งหมดนั้นจะมุ่งเน้นไปที่การปกปิดระดับที่ 3 ความอันตรายของ SCP-179 นั้นยากเกินที่จะจำกัดมัน เพราะมันชอบทำลายการทำภารกิจสำรวจและวิจัยอวกาศ ดวงดาว หรือสิ่งต่างๆ ที่โคจรภายในกาแล็กซี่นี้ อันจะก่อให้เกิดผลเสียต่อทางสถาบัน SCP เป็นอย่างมาก แต่ก็ยังมีข้อสังเกตต่างๆว่า บางทีมันก็ไม่ได้ทำอันตรายใดๆต่อสถาบัน ซึ่งน่าฉงนยิ่งนัก และเดาใจยากมากเลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติม SCP-179 นั้นมีรูปร่างลักษณะคล้ายมนุษย์เพศหญิง ซึ่งอยู่ในระยะทางคงที่ประมาณ 40,000 กิโลเมตร จากพื้นที่ขั้วโลกใต้ อย่างไรก็ตาม มันไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนมากนัก ถ้าเคลื่อนไหวอาจจะไปอย่างช้าๆ และจากบันทึกล่าสุดของ SCP-179 ดูเหมือนว่าจะรักษาวงโคจรรอบใจกลางกาแล็กซี่อย่างต่อเนื่อง ด้วยความพยายามสูงสุดที่จะสำรวจ SCP-179 ต่อเนื่องกว่า 43 ปี เพื่อให้ได้ข้อมูลของมัน จึงทำให้ได้รายละเอียดเพิ่มเติมว่า การปรากฏตัวภายนอกของ SCP-179 นั้น เป็นผู้หญิงที่เป็นมนุษย์ของกลุ่มชาติพันธุ์ที่บึกบึน อายุตั้งแต่ 20-24 ปี พื้นผิวทั้งหมดของมันถูกปกคลุมไปด้วยวัสดุเคลือบสีดำ ขนของมันนั้นดูเหมือนว่าจะประกอบไปด้วยวัสดุที่มีความยาวมากกว่า 34 กิโลเมตร และถูกลมพัดผ่านลำตัวอยู่ตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม ตรงส่วนนี้ของ SCP-179 นั้น ดูเหมือนจะสะท้อนแสงอาทิตย์จำนวนมาก การสะท้อนนี้เป็นปรากฏการณ์ที่บ่งบอกถึงการดำรงอยู่ หรือการมีชีวิตอยู่ของมันนั่นเอง โดยนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ ในช่วงปีพ.ศ. 2483 นี้เป็นผู้ค้นพบ SCP-179 นั้นมีเครื่องหมายหรือรอยสักมากมายวางอยู่กึ่งกลางร่างกาย เมื่อพิจารณาจากความสว่างของเครื่องหมายเหล่านี้นั้น อาจจะมีองค์ประกอบของโลหะ และสีทองผสมอยู่ หรืออาจจะเป็นแร่ชนิดพิเศษที่หาไม่ได้บนพื้นโลก จากข้อมูลเบื้องต้นนั้น ทำให้ได้ข้อสรุปบางอย่างว่า SCP-179 นั้นชอบจ้องมองไปที่ดาวโลกเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ยังมีข้อสังเกตว่ามองไปยังพื้นที่อื่นบ้างในบางโอกาส น่าสนใจนะครับว่ามันกำลังคิดจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับดาวโลกอยู่หรือเปล่า รอยสักเหล่านี้นั้นมีสัญลักษณ์หลายอย่าง ที่ได้รับการระบุว่าเป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ชั้นในสุด 6 ดวงในระบบสุริยะ ตามการเล่นแร่แปรธาตุในสมัยยุคกลาง โดยมีรายละเอียดของสัญลักษณ์ภายในร่างกายดังต่อไปนี้ ข้อ 1 สัญลักษณ์ทองคำที่หน้าผากของตัว SCP-179 แบบใต้เส้นขน ข้อ 2 สัญลักษณ์ของประหลอดภายใต้จมูกวนรอบริมฝีปากทั้งสองข้าง ข้อ 3 สัญลักษณ์ทองแดงระหว่างส่วนท้ายตรงกลางของกระดูกไหปลาร้า ข้อ 4 ข้อมูลถูกลบ ระดับระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติเซาท์แคโรไลนา 4 ตรวจไม่พบการบาดเจ็บที่อวัยวะภายในต่างๆ ด้วยรูปทรงที่ถูกต้อง ทางกายวิภาคของหัวใจ วางอยู่เหนือตำแหน่งที่หัวใจจะอยู่ในมนุษย์เพศหญิงที่มีอายุและรูปร่างเหมือนกัน ข้อ 5 สัญลักษณ์เหล็กไหล ในบริเวณท้องส่วนบน ข้อ 6 สัญลักษณ์ของดีบุกในพื้นที่ท้องลดลง และข้อสุดท้ายข้อ 7 ส่วนหนึ่งของสัญลักษณ์สุดท้ายในภูมิภาคอุ้งเชิงกราน ในขณะที่ลักษณะทางกายวิภาคของภูมิภาคนี้ ทำให้การสังเกตชัดเจนยาก แต่ก็มีการตั้งสมมติฐานว่า สัญลักษณ์ของสารตะกั่ว ยังมีอยู่ และสมบูรณ์ในภูมิภาคเพอริเนียม ภูมิภาคก็คือส่วนต่างๆของร่างกายมันนั่นเองนะครับ เพราะว่า SCP-179 นั้นมีขนาดที่ใหญ่มาก และบางครั้งแล้วก็สามารถที่จะลดขนาดได้ในบางครั้งนะครับ การจัดระดับคลาสของ SCP-179 นั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงจากคลาส Safe เป็นคลาส Thaumiel เนื่องจากทางองค์กร SCP Foundation ได้เล็งเห็นถึงพลังอำนาจของ SCP-179 เอาง่ายๆนะครับว่ามันเริ่มโหดเริ่มเถื่อนขึ้นนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเริ่มมีฤทธิ์พิษสงมากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วคลาส Thaumiel เนี่ยเขาจัดตั้งขึ้นเพราะว่าเอาไว้ควบคุมดูแลพวกคลาสคีเตอร์นะครับ เอาไว้ต่อกรนั่นเอง อาจจะต่อกรกับ SCP-682 ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่า Thaumiel เนี่ย มักจะโหดร้ายอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ยังมีความยุติธรรมอยู่บ้างในบางครั้งนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็อารมณ์แปรปรวนอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ต่อไปจะเป็นเอกสารสำคัญเกี่ยวกับ SCP-179 ต้องได้รับอนุญาตเท่านั้นจึงจะสามารถเข้าถึงข้อมูลนี้ได้ ถ้าฝ่าฝืนจะถูกเมเมติกควบคุมความทรงจำและทำให้เสียชีวิตได้โดยทันที SCP-179 นั้นมีความไวต่อความรู้สึกของรังสีในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ชาญฉลาดและสามารถสื่อสารได้ โดยวิธีการที่ผิดปกติหลายอย่าง ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ความสามารถอีกอย่างคือ การรบกวนสัญญาณวิทยุสื่อสาร ขององค์กร SCP ด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และการสื่อสารด้วยลำแสงเลเซอร์ เมื่อมันโมโห หรือโดนก่อกวนมากๆนั่นเอง ตัวอย่างของการสื่อสารของ SCP-179 กับบุคลากรของสถาบันนั้นเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งได้พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นภาษาฝรั่งเศสนั่นเอง เนื่องจากการติดต่อพูดคุยนี้ไม่ได้ส่งผลให้ชัดเจนถึงเจตนาที่แท้จริงของ SCP-179 ที่มีต่อสถาบันรวมถึงภารกิจหน้าที่ของมัน เพราะแบบนั้นจึงต้องดำเนินการเพื่อป้องกันไม่ให้ SCP-179 มีการติดต่อสื่อสารจากกลุ่มอื่นๆ ที่เป็นคู่อริขององค์กร SCP มีอีกหลายองค์กรที่รู้จักกับ SCP-179 จึงมีการปรับใช้การดำเนินการข้อมูลที่เป็นรหัสโค้ดลับ หลอกล่อ ไม่ให้กลุ่มอื่นๆนั้นรู้ข้อมูลที่แท้จริงของ SCP หมายเลขนี้ อีกทั้งยังต้องใช้มาตรการอื่นๆต่อไป ลักษณะท่าทางการเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวที่ได้บันทึกไว้ของ SCP-179 นั้นมีบางสิ่งที่บ่งชี้ให้เห็นถึงการพยายามที่จะคุกคามดาวโลก ในบางครั้งก็จะมาโคจรบริเวณรอบๆดาวโลกอยู่บ่อยๆ ในระยะที่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตร ถ้าเกิดมันคิดที่จะคุกคามจากนอกโลกจริงๆ อาจจะก่อให้เกิดเหตุการณ์ระดับ CK Class ได้เลย และในภายภาคหน้า ถ้ามันได้ใกล้โลกมากกว่านี้ และถ้าเกิดว่ามันคิดจะทำอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนกับการเปล่งแสงที่มีความร้อนสูงออกมา แปลว่าอาจจะเกิดผลกระทบต่อการดับศูนย์ของดาวโลกให้สูญสิ้น ซึ่งจะจัดอยู่ในระดับ XK Class เลยทีเดียว จากข้อมูลนั้นได้บอกว่า SCP-179 ถ้ามันต้องการสิ่งใด หรือต้องการอะไร มันจะงอกแขนและขาออกมาเพิ่มเติม ตามลักษณะทางร่างกายที่ต้องการ และข้อมูลที่ได้สำรวจมานั้น ระบุเพิ่มเติมว่า การเคลื่อนที่แปลกประหลาดที่ยังถอดรหัสไม่ได้ ว่ามันทำเพื่ออะไร ดูเหมือนจะเป็นการบูชาอะไรสักอย่าง ในลักษณะของผู้ที่ SCP-179 นั้น มีความเคารพเป็นอย่างสูง ซึ่งต้องรอการพิจารณาและยืนยันขั้นตอนต่อไป SCP-179 มีระบบป้องกันตัวเองที่ตรวจจับสิ่งใดก็ตามที่พุ่งเข้ามาเพื่อทำร้ายตน และจะใช้ลำแสงบางอย่างเป็นการตอบโต้ต่อสิ่งใดก็ตาม ที่พยายามจะพุ่งเข้ามาชนกับมัน ทางองค์กร SCP นั้นก็ได้เรียกการกระทำนี้ว่า Self Defending บุคลากรทุกคนที่ทำการเฝ้าระวังและดูความเป็นไปของ SCP-179 จะได้รับอุปกรณ์สำคัญต่างๆ ในการอำนวยความสะดวกและเพื่อความปลอดภัยในเขตอวกาศ อีกทั้งยังคงมีระบบสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าที่น่าเชื่อถือได้มากที่สุด เท่าที่ทางสถาบัน SCP Foundation นั้นได้คิดค้นมา หากเป็นไปได้ ก็ควรที่จะใช้ตรวจสอบและเฝ้าระวังกลุ่มบุกรุกอื่นๆ ที่อาจจะมาติดต่อ หรือมีปฏิสัมพันธ์ใดๆ กับ SCP-179 ซึ่งอาจจะเกิดเหตุการณ์อันตรายต่างๆ ที่ไม่คาดคิดได้ ความสามารถอีกอย่างของ SCP-179 ก็คือ มันนั้นสามารถระบุได้ว่าวัตถุใดในอวกาศที่เป็นภัยคุกคามต่อโลกมนุษย์ หรือชีวภาคโลก ซึ่งทำให้มันเป็นทรัพย์สินที่สำคัญสำหรับโครงการระบบเตือนภัยล่วงหน้า โคอิล ขององค์กร SCP Foundation เช่นเดียวกับบุคลากรหลายคนที่ฝังตัวอยู่ภายในหน่วยงานอวกาศและหน่วยงานระหว่างประเทศ ที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจอวกาศ ข้อมูลที่น่าสนใจทั้งหมดที่เกี่ยวข้องหรือได้รับจาก SCP-179 จะถูกทำเครื่องหมายโคอิล 179 ซึ่งจะถือว่าเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญสูงสำหรับทุกแผนกขององค์กรและสถาบัน SCP Foundation จากความเห็นของผมนะครับ ผมคิดว่า SCP หมายเลขนี้นั้น ถ้าไม่ไปยุ่งกับมัน หรืออะไรกับมัน มันก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรเท่าไหร่หรอกครับ แต่เอาจริงๆก็อยู่ที่อารมณ์ของมันล้วนๆว่าดีหรือเปล่านะครับ เป็นคล้ายๆกับพวกสีเทานะครับ ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่ แต่นางก็ยืนยันแล้วนะครับว่ามีการสื่อสารกับทางองค์กร SCP Foundation มากที่สุด ทางองค์กรไม่อยากให้กลุ่มอื่นมาแทรกแซง หรือมีการสื่อสารติดต่อพูดคุย กับ SCP-179 เลย และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าจะต้องมีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์วิจัยสภาอวกาศประจำการไว้นั่นเอง เพื่อเฝ้าระวัง แต่โดยรวมก็ยังไม่สามารถรับรู้ความต้องการที่แท้จริงของ SCP หมายเลขนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ สามารถสนับสนุนกันได้ง่ายๆ เพียงกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือสามารถ donate ได้ที่ True Wallet 0966451618 นะครับ สำหรับวันนี้ ZAPJACK Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ